ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืนจากค่าย Sig Sauer นะฮะ ก็เป็นปืนพกครับ ตัวนี้เป็นรุ่น P227 นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ Sig Sauer P227 ตัวนี้ชื่อรุ่นย่อยมันก็คือ TacOps นะครับ P227 TacOps ตัวนี้ใช้กระสุนขนาด .45 ACP นะครับ ปืนรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างหายากนะครับ บ้านเราเนี่ยมีเข้ามาน้อย ผมไม่แน่ใจว่ามีเข้ามา กี่กระบอกนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีเข้ามาไม่น่าจะเกิน 20 กระบอกนะฮะ น่าจะมีเข้ามาอยู่ล็อต2ล็อตนั่นแหละ เพราะว่าตัวนี้บริษัท Sig Sauer เขาผลิตออกมาแค่ช่วงสั้นๆนะครับ ก็คือเริ่มผลิตในปี 2013 แล้วก็ยุติการผลิตไปในปี 2019 นะครับ ระยะเวลาที่ผลิตจำหน่ายก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 ปีนะฮะ บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ส่วนใหญ่ Sig Sauer แบบเนี้ยจะมีเข้ามาเยอะๆก็เป็นรุ่น P226 ที่เป็นตัว full size นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตัว compact ก็จะเป็น P229 นะฮะ แล้วก็จะมีตัวบางลงไปอีกนิดนึงก็คือ P228 ที่เห็นกันเยอะๆก็จะมี 3 รุ่นนั้นนะครับ แต่ P227 เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เม้งนะครับ ท่านเจ้าของปืนที่ให้ความอนุเคราะห์นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงนะครับ สำหรับปืน Sig Sauer P227 เนี่ยนะครับ มันก็จัดว่าเป็นปืน full size นะฮะ มันก็จะมีขนาดเท่ากับ P226 แล้วก็ 220 ที่เป็นต้นกำเนิดของ ปืน Sig Sauer ยุคใหม่นะครับ แต่ว่าตัว 220 มันจะเป็นแมกกาซีนแถวเดียวนะ เป็น Single Stack นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นแม็ก2แถว ซึ่งมันสามารถใช้ซองปืนร่วมกับ 220 แล้วก็ 226 ได้ด้วยนะฮะ คือเสียบใส่ซองพกได้พอดีกันเลยนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นตัวเหมือนเป็นปืนทางเลือกนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว 226 นั้นเนี่ย มันไม่มีขนาด .45 ACP เขาก็เลยออก 227 ที่ใช้กระสุนขนาด .45 นะครับ ส่วนไอ้ตัว 220 มันก็เป็นขนาด .45 แต่ว่ามันเป็นแม็กแถวเดียวจุได้ 8 นัดนะฮะ ลูกมันน้อย เขาก็เลยออก 227 เพื่อ ให้มันจุลูกได้เยอะขึ้นเป็นแม็ก2แถวประมาณนั้นนะฮะ วัตถุประสงค์ตอนแรกที่เขาผลิตออกมาเนี่ยก็เพื่อให้มันเป็นปืนพก สำหรับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะครับ ซึ่งในยุคแรกที่ออกมาเนี่ยในปี 2013 นะฮะ ตำรวจรัฐอินเดียนาก็ออเดอร์ไปใช้นะครับ ก็ออเดอร์ไปประมาณ 5,000 กระบอกครับ หลังจากนั้นในปี 2014 ตำรวจรัฐเพนซิลเวเนียก็ออเดอร์ไปใช้ด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นปืนที่เหมาะกับเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับ เพราะว่าหน้าตัดกระสุนมันใหญ่ อำนาจหยุดยั้งมันสูงนะครับ .45 แล้วอีกอย่างก็คือมันลูกดกมากนะฮะ Sig Sauer P227 เนี่ยมันออกมาหลายรุ่นย่อยนะครับ มีหลายขนาดความยาวลำกล้องให้เลือก มีตั้งแต่ 3.9 นิ้ว 4.4 นิ้ว แล้วก็ 5.1 นิ้ว ซึ่งตัว 5.1 นิ้วเนี่ยมันจะเป็นต่อปลายเกลียวนะครับ เอาไว้ใส่อุปกรณ์ลดเสียงได้นะฮะ ไม่พูดเยอะแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดปืนแบบ close up เลยแล้วกันนะครับ ให้ดูความสวยงามของ Sig Sauer P227 TacOps กระบอกนี้นะฮะ ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ สวยจริงๆ ตัวปืนเนี่ยแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เจ้าของเก่าแทบไม่ได้ยิงก็ว่าได้นะฮะ ใช้รักษามาก ไม่มีรอยเลย สวยจริงๆ แต่ว่ามันก็อาจจะดูใหญ่โตนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นปืน full size นะครับ ตัวนี้ลำกล้องยาว 4.4 นิ้วนะครับ อันนี้คือวัดรวมทางลาดป้อนกระสุนนะ แล้วมิติปืนนะครับ ความยาวโดยตลอดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20.6 เซน ความสูงรวมแมกกาซีน 14 นัดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 17 เซน แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ประมาณ 3.8 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ประมาณ 993 กรัมนะฮะ ก็ถือว่าไม่หนักมาก เพราะว่าตัวนี้มันทำมาจากโลหะน้ำหนักเบา สไลด์ปืนเนี่ยทำมาจากสเตนเลสสตีลแล้วก็ทำผิวรมดำเป็นสีดำด้านนะครับ ซึ่งกรรมวิธีการทำผิวของบริษัท Sig Sauer เขาก็ใช้วิธีไนตรอนนะครับ มันก็จะต้านทานสนิมได้ดีนะฮะ ในส่วนของเฟรมปืนก็จะทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะฮะ มันก็จะทำให้ปืนมีน้ำหนักเบา แล้วก็ทำผิวแบบอโนไดซ์เป็นสีดำด้านนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะมีสีดำด้านทั้งกระบอกเลยนะครับ ก็ดูสวยงามดูดุดันดีนะฮะ ในส่วนของประกับด้ามปืนเนี่ย อันนี้ทำมาจากวัสดุสังเคราะห์นะครับ เป็นประกับ G10 ที่มันจะหุ้มด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วประกับด้ามเนี่ยมันก็จะเป็นบ่อแม็กในตัวนะ สังเกตดูนะฮะด้านล่างเนี่ยครับ มันจะเป็นบ่อแม็กในตัว เสียบแมกกาซีนเข้าไปได้เลยเนี่ยฮะประกับด้านก็จะมี checker ในตัวนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Sig Sauer อยู่ตรงกลางด้าม ประกับด้ามรุ่นนี้บริษัท SIG เขาบอกว่าเขามีการออกแบบใหม่นะครับทำให้มันจับถนัดเข้ามือมากขึ้นนะฮะเนี่ยมันจะไม่หนานะครับ เขาจะออกแบบให้มันบางๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่อวบไม่อ้วนเหมือน SIG P229 หรือ 226 นะฮะ SIG 227 ตัวนี้ต้องบอกว่าออกแบบด้ามได้ดีมาก เพราะว่ามันมี undercut เว้าด้านหน้าใต้กรงไก แล้วก็ด้านหลังก็บีบให้มันแคบลง เพราะฉะนั้นมันก็จะจับถนัดมือมากขึ้น จับได้กระชับเข้ามือนะฮะ เป็นปืน แม็ก2แถวลูกดกที่จับได้เข้ามือมากๆรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ผมเป็นคนมือเล็กเนี่ยยังรู้สึกว่าจับได้กระชับเข้ามือนะฮะ ดูที่สไลด์ปืนด้านซ้ายนะครับเขาก็จะบอกยี่ห้อนะฮะ ก็จะยิงเลเซอร์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าสไลด์บอก Sig Sauer ดูที่ด้านขวานะครับบนสไลด์ด้านหน้าก็จะบอกชื่อรุ่นครับ P227 Elite แต่จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่ 227 Elite นะ มันเป็นรุ่น TacOps นะฮะ ส่วนคำว่า Elite เนี่ยมันก็คือมันจะเป็นลักษณะของการทำสไลด์ปืนที่มันจะมี Front Serration มันก็จะเป็น pattern ของรุ่น Elite เขาก็เลยเติมคำว่า Elite เข้าไปนะครับกระบอกนี้ทำจากโรงงานในสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์นะฮะ แล้วบริเวณด้านบนกล่องไกก็จะบอกเลข serial number บอกเลขปืนนะครับ ในส่วนของศูนย์ปืนก็จะเป็นศูนย์ night sight นะครับ ศูนย์ปืนเนี่ยเป็นศูนย์แต่งพิเศษนะครับแต่งมาจากโรงงานเลยใช้ศูนย์ยี่ห้อ True Glow นะครับมันก็จะเป็น Tritium Fiber Optic นะฮะ ด้านหน้าจะเป็น Fiber Optic มันก็จะมองเห็นศูนย์ได้ชัดเจนในเวลากลางวันที่แสงเยอะๆนะครับกลางคืนก็เห็นชัดนะ แล้วในส่วนของศูนย์หลัง ก็จะเป็นศูนย์ night sight นะครับเรืองแสงในเวลากลางคืน เวลาเล็งก็จะเห็นจุดเรียงกันแบบนี้เห็นศูนย์หน้าสีเขียวเด่นชัดเลยนะครับ แล้วลักษณะของศูนย์ปืนศูนย์หลังเนี่ยมันจะยกขึ้นมาสูงนะครับอันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับสมมุติเจ้าหน้าที่โดนยิงมือเดี้ยงไปข้างหนึ่งก็สามารถใช้ศูนย์หลังเนี่ยเกี่ยวกับขอบกางเกงเข็มขัดเพื่อขึ้นลำได้นะฮะ วัตถุประสงค์เขาออกแบบมาเพื่อใช้งานในกรณีฉุกเฉินแบบนั้นนะครับ ที่เฟรมปืนด้านหน้าก็จะมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับไฟฉายเลเซอร์สามารถติดได้นะครับ แล้วที่บริเวณด้านหน้าด้ามก็จะมี checker ลายหนามเตยนะครับแกะไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความกระชับเวลาเรากำด้ามปืนนะฮะทำให้จับถนัดมือมากขึ้นนะครับ พูดถึงระบบการทำงานของปืนนะครับมันก็จะเป็นระบบขัดกลอนคล้ายๆกับปืน Sig Sauer P 226 228 229 นะฮะเหมือนกันเลยนะครับเป็นระบบเดียวกัน แล้วไกปืนตัวนี้ก็เป็นไกแบบ Double Single นะครับสามารถยิงได้2ระบบ แล้วก็จะมีคัน safe ลดนกนะฮะถ้าสมมุติเราขึ้นลำนะครับนกง้างอยู่แบบนี้เราก็ กดปุ่มนี้นะครับแล้วก็ปล่อยมันก็จะเป็นการลดนก ซึ่งปืน Sig Sauer เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปืนที่ลดนกได้นุ่มนวลมากนะครับ ถ้าเราชักออกมาจากซองยิงเราก็สามารถเหนี่ยวไกยิงนัดแรกเป็น double action ได้เลยนะครับเหนี่ยวไกได้เลย นัดที่2เมื่อกระสุนมันสลัดปลอกออกใช่ไหมฮะมันก็จะดันสไลด์ง้างนกให้ก็จะเป็น single action นะครับ ก็เป็นประมาณนั้นพูดถึงน้ำหนักไกนะฮะไก double เนี่ยอยู่ที่ประมาณ10ปอนด์ ไกดีใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ถ้าเป็นไกซิงเกิลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4.4 ปอนด์ ไกปืนเนี่ยเฉียบคมใช้ได้นะครับ ไกดีมาก หลุดคมครับ แล้วก็ไม่ได้แข็งมากนะฮะ ถือว่าออกแบบมาได้ดี ให้ดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะมี guide rod เป็น guide rod ยาวนะครับ ดูลำกล้องก็จะโตๆหน่อยนะฮะ ให้ดูในส่วนของ magazine magazine จริงๆมันมีบางรุ่นที่ใช้แม็ก10 นัดนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ มันก็จะให้แม็กมา 14 นัดจากโรงงานเลยนะครับ ก็เป็นแม็ก2แถว มันก็จะยาวๆหน่อยนะ โรงงานเขาแถมแม็กมาให้ 4 ตัวนะครับ เยอะมากเลยแมกกาซีน 4 ตัว แล้วตัวละ 14 นัด 14 คูณ 4 56 นัด โอ้โห ยันได้ทั้งคืนนะครับ พูดถึงราคาค่าตัวนะครับสำหรับ Sig Sauer P227 TacOps ตัวนี้ ของใหม่หน้าร้านเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่ แต่ณปัจจุบันนี้ผมคิดว่าหน้าร้านไม่น่าจะมีแล้วนะครับ แล้วเท่าที่ผมเดินดูก็ไม่เห็นมีนะครับ คือมันอาจจะเข้ามาแค่พักหนึ่งแล้วพอเข้ามาปุ๊บมันก็ไม่ได้ค้างอยู่หน้าร้านนานก็มีคนซื้อไปนะครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่เห็นราคาผ่านตาเลย แต่ด้วยมาตรฐานของ Sig Sauer ตระกูล P22 ทั้งหลายเนี่ย มันก็ไม่ต่ำกว่า120,000นะ แล้วตัวนี้มันเป็นตัว 45 เป็นตัวพิเศษ ซึ่งมันไม่ค่อยมีเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเกิน120,000ด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับของมือสองนะครับ พี่เม้งเจ้าของปืนเนี่ยบอกว่าซื้อมา 90,000 กว่าบาทนะฮะ มันก็เป็นราคามาตรฐานของ Sig Sauer นะครับ 90,000 กว่าบาท มือสองก็ประมาณนั้น แล้วอีกอย่างสภาพมันดีมากนะครับ สภาพสวยมากเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างมีอนาคตนะ เพราะว่าผลิตแค่ช่วงสั้นๆ มีมาน้อยนะฮะ แล้วก็ถือว่าใช้งานได้ดีด้วย เจ้าหน้าที่พกซองนอกนี่เหมาะมาก หรือท่านใด ซื้อไว้เฝ้าบ้านก็ใช้ได้นะครับ ลูกดกดีนะยิงนิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบยิง Sig Sauer P227 นะครับ จะลองยิงดูกลุ่มในระยะ 10 เมตรครับ จะยิงด้วยกระสุนซ้อม เป็นยี่ห้อที่ผลิตในไทยจำนวน 5 นัดนะครับ ก็เป็นลูก Semi Wet Cutter ครับ เดี๋ยว Ma Doo Gun ยิงจบ 5 นัดนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้าครับ โอ้ แม่นมาก เป็นปืนใช้งานที่มีความแม่นยำ พอๆกับปืนแข่งขันนะฮะ 5 นัด 5x ครับ กลุ่มกระสุนเนี่ย 5 นัดอยู่ตรงนี้นะฮะ กลุ่มสวยมาก แม่นมาก ลำกล้อง 4.4 นิ้ว เหลือเชื่อนะฮะ Sig Sauer P227 TacOps แม่นจริงๆ <laughs> recoil นุ่มนวลมากนะครับ นุ่มมาก แล้วการคุมปืนก็ทำได้ดี เพราะด้ามปืนตัวเนี้ยเขาออกแบบมาอย่างที่บอกไปนะครับ คือบีบคอด้ามให้มันแคบลง เพราะฉะนั้นมันก็จะกำได้ถนัดคุม recoil ปืนได้ดีมาก ก็ต้องขอขอบคุณพี่เม้งนะครับที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับสมาชิกผู้ติดตามได้รับชมกันนะฮะ สำหรับการรีวิวปืน Sig Sauer P227 TacOps ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ